ฮัลโหล โอเคจ้า เจอกันนะ เฮ้ย เงิน เงินหายไปไหนหมดอ่ะ เมื่อกี้ยังมีอยู่เลยอะ หรือว่า จะหล่นตอนที่เราเดินมา โอ้ยเงินเยอะด้วยอะ
เฮ้ย เงินเยอะแยะเลย
นี่ค่ะคุณตำรวจจุดสุดท้ายอะตรงนี้แหละค่ะฉันนั่งที่หุ่นเนี่ยค่ะ เฮ้ย หุ่นหุ่นมันหายไปไหนแล้วอะ
คุณแน่ใจนะครับว่าตรงนี้ผมไม่เห็นว่าจะมีหุ่นอะไรเลย
แน่ใจค่ะคุณตำรวจตรงนี้แหละค่ะแต่ว่า ไม่รู้ว่าหุ่นมันหายไปได้ยังไงอะค่ะ
ผมรู้ครับว่าใครเอาเงินของผู้หญิงไป
จริงเหรอคะใครคะ
ก็ก็ไอไอหุ่นที่นั่งอยู่ตรงนี้อะครับผม
ฮะ
เอ่อมันไม่ใช่หุ่นจริงๆครับผมมันเป็นคนเนี่ยแหละแค่เอาสีเทาทาตัวแล้วก็ผมเห็นมันนั่งนับเงินแล้ววิ่งไปทางนู้นแล้วครับ
คุณตำรวจคะจะไม่ยอมนะคะคุณตำรวจต้องจับมันให้ได้นะคะ
ครับครับ ใจเย็นก่อนนะครับ ผมว่าตอนนี้มันน่าจะหนีไปได้ไกลแล้วล่ะครับ คุณน่ะไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักก่อนดีกว่า ส่วนคุณน่ะไปให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ครับครับ
บิว ลุกขึ้นมากินข้าวก่อนบิว
ตั้ม ทำไมตั้มเป็นแบบนี้อ่ะ ตั้มไปทำอะไรมา
ไปรับจ้างมาเลยบิวบิวอย่าเพิ่งถามเยอะเลยนี่อยู่นี่ของกินเพียบเลยบิวแล้วก็มียาให้บิวด้วย นี่ เงินเพียบเลยบิว
ตั้ม ตั้มไปขโมยเงินคนอื่นมาใช่ไหม
พูดอะไรแบบนั้นนะบิว
ใช่จริงด้วยอ่ะ ทำไมตั้มทำแบบนี้อ่ะไหนตั้มบอกว่าตั้มเลิกแล้วไงอ่ะ
ก็มันจำเป็นนี่บิวบิวก็ป่วยเงินจะซื้อข้าวซื้อยาก็ไม่มีแล้วให้ตั้มทำยังไง
ไม่มีก็ไม่ต้องกินดิบิวอดได้ แต่จะให้บิวเอาเงินของคนอื่นที่มันมาจากความเดือดร้อนอะ มาใช้อย่างสุขสบายบิวทำไม่ได้หรอตั้ม
แล้วจะให้ทำยังไงบิวนั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ได้ จะให้ทนดูแฟนนอนป่วยอดอดอยากๆเงี้ยเหรอ
มันต้องมีทางอื่นสิตั้ม
ไม่มี เคยเป็นคนดีแล้วไงอ่ะก็โดนเอาเปรียบตลอดอ่ะเป็นแบบนี้แหละเร็วๆอย่างเงี้ยแหละสะใจดี
ตั้มหยุดเถอะนะ
บิว บิวรีบกินข้าวกินยาเถอะ อย่าเพิ่งถามอะไรเลย ตอนนี้ตั้มยังไม่อยากคุย
โอ้ย เมื่อยจริงๆเลย นั่งพักซะหน่อยดีกว่า อืม โอ้ยตายจริงลืมไปเลยอะว่าต้องไปจ่ายตลาดมัวมานั่งสบายอยู่ได้โอ้ยคนแก่ก็แบบเนี้ยเนาะเลอะเลอะเลือนเลือน อืม
บิว บิวบิวตื่นก่อนบิว
ตั้ม นี่ตั้มออกไปขโมยเงินคนอื่นมาอีกแล้วเหรอ
ใช่บิวแต่อย่าเพิ่งว่าอะไรตั้มเลยนะ ไปหาหมอกันตอนนี้เงินที่ตั้มหามาเนี่ยมันพอที่จะพาบิวไปหาหมอได้แล้วนะ
ตั้ม เมื่อไหร่ตั้มจะเข้าใจสักทีว่าสิ่งที่ตั้มทำมันผิด
บิว ขอร้องล่ะ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมจะทำแบบนี้ ไปหาหมอกันตั้ม ทนดูบิวเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วอะ
นี่ค่ะคุณตำรวจจับมาเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยนะเว้ย
ไอ้ขี้ขโมย มือตีนก็มีครบทำไมไม่ทำอาชีพสุจริตคุณตำรวจคะเอามันเข้าคุกไปเลยค่ะ
คุณคะ อย่าเอาแฟนฉันไปเลยนะคะ
บิว
ของ่ายดีนี่ เธอรู้ไหมว่าแฟนเธอเนี่ยทำความเดือดร้อนให้คนอื่นมากแค่ไหน
ฉันทราบดีค่ะ แต่ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความผิดของฉันคนเดียวเลยค่ะ
มันจะเป็นความผิดของเธอได้ยังไง อย่างโง่ออกรับแทนกันหน่อยเลย
มันเป็นเพราะฉันจริงๆนะคะ ช่วยฟังฉันหน่อยนะ
บิว พักก่อนเถอะนะ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยพี่จัดการเอง
ไม่เป็นไรอะพี่บิวไหว
ไม่ไหวหรอกเชื่อพี่ดิ นั่งพักก่อน
ก็ได้จ้ะ
อืม
เคยแหกตาดูบ้างไหมว่าทำไมจานไม่สะอาด
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบล้างให้ใหม่เลยนะครับ
แล้วมานั่งทำไมตรงนี้ทำไมไม่ทำงาน
คือฉันไม่ค่อยสบายอะค่ะ
ป่วยทั้งปีทั้งชาติ ฉันให้มาทำคู่กันนะ ไม่ใช่มานั่งพักแบบนี้
เห็นใจหน่อยสิครับ ถึงบิวจะพักเนี่ย แต่ผมก็ทำงานในส่วนของบิวเสร็จตลอดนะครับ ไม่เคยช้าเลยสักวัน
แต่ฉันรู้สึกโดนเอาเปรียบ แกเข้าใจไหม
เอาเปรียบยังไงครับ แฟนผมแค่พักเหนื่อยเนี่ย ไม่ได้หยุดหรือว่าอู้งานนะครับ
เถียงเหรอ ปากดีแบบเนี้ยวิกนี้ไม่ต้องเอาแล้วมั้งเงินน่ะ
ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณไม่จ่ายเงินให้พวกเราอะแล้วพวกเราจะทำยังไงล่ะคะ
แกจะทำยังไงก็เรื่องของแก มันไม่ได้เกี่ยวกับฉัน
แบบนี้มันเอาเปรียบกันดีครับ ผมจะแจ้งกรมแรงงาน
แกขู่ฉันเหรอไอ้พวกชั้นต่ำ ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วอย่าเสนอหน้ามาที่นี่อีก ออกไป ยังจะมองหน้าอีกเหรอ ออกไปไอ้หมาขี้เลือนออกไป
ไปกันเถอะตั้ม จะอยู่ให้เขาทำมากกว่านี้เหรอ ถ้าฉันแข็งแรงกว่านี้ ตั้มคงไม่ตัดสินใจทำแบบนี้หรอกค่ะ
เพราะชีวิตมันไม่ยุติธรรมไง ถ้าเราไม่ทำเขาอ่ะเขาก็มาทำเราอยู่ดี
ฉันเข้าใจว่าสิ่งที่คุณสองคนเจอเนี่ยมันก็หนัก แต่ฉันถามจริงๆเหอะว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันถูกแล้วเหรอ
ก็ผมเคยเป็นคนดีแล้วไง แล้วผมได้อะไรอ่ะ
นั่นมันไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะกลายเป็นคนเลวซะเองนะ คนอื่นอ่ะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่นายเจอ แต่ทำไม นายต้องไปทำให้เขาเดือดร้อนด้วย มันก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่เคยทำร้ายนายกับแฟนหรอก เผลอๆเนี่ย นายอาจจะเลวกว่าคนพวกนั้นด้วยซ้ำ
ผมขอโทษนะครับ ที่ผมขโมยเงินคุณ ขอโทษจริงๆครับ
คุณตำรวจคะ กรณีแบบนี้ฉันช่วยอะไรพวกเขาได้บ้างคะ ฉันขอถอนแจ้งความได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
แล้วแบบนี้มันจะอยู่กับใครอะ
บิว ตั้มขอโทษนะบิว ที่ตั้มไม่ฟังบิวตั้งแต่แรกอะ สุดท้าย ตั้มก็เป็นคนที่ทำให้บิวลำบากมากกว่าเดิมอีก
เอาแบบนี้ก็แล้วกัน เงินที่นายเอาของฉันไปเนี่ย ฉันยกให้ ฉันไม่เอาคืน แต่ก็อย่างว่าแหละ นายทำผิดอ่ะ ก็ต้องได้รับโทษ ส่วนแฟนนายนายไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะพาแฟนนายไปหาหมอเอง
จริงเหรอครับ
จริง ฉันรับปากแล้วว่าจะดูแลแฟนนาย นายไม่ต้องห่วงนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากจริงๆครับ
คุณตำรวจคะ ปล่อยให้เขาสองคนได้ล่ำลากันหน่อยเถอะค่ะ
พี่ขอโทษนะบิว
บิวจะรอนะ ต้องรีบกลับมานะ
ฉันจะดูแลแฟนนายเองนะ
ขอบคุณครับ
บิว มีคนมาหาแน่
ตั้ม
ฉันทำตามสัญญาทุกอย่างแล้วนะ แล้วตอนนี้บิวก็แข็งแรงขึ้นมาก
ขอบคุณมากนะครับคุณแอน
ได้โอกาสครั้งนี้ก็อย่าทำผิดซ้ำอีกล่ะ
ครับ ผมจะจำไว้นะครับ
เอ่อ ถ้าเกิดว่านายยังไม่มีอะไรทำเนี่ย นายมาเป็นคนขับรถให้ฉันไหม ส่วนบิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นมากแล้ว ก็มาเป็นแม่บ้านให้ฉันก็ได้
ขอบคุณนะคะคุณแอน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณแอน ผมโชคดีจริงๆเลยนะครับที่มาเจอคุณแอนเนี่ยขอบคุณจริงๆนะครับ
คนเราเนี่ยก็ผิดพลาดได้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าอย่าทำผิดซ้ำอีกก็พอ โอกาสดีๆเนี่ยไม่ได้มีบ่อยหรอกนะ
ครับ ผมจะจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ